สวัสดีค่ะ ที่นี่หมู่บ้านรินรดาเดอะไลท์นะคะ ตำบลมาบโป่ง จังหวัดชลบุรีค่ะ หมู่บ้านรินรดาเดอะไลท์นะคะ เป็นหมู่บ้าน จัดสรรนะคะที่ไม่มีค่าส่วนกลางค่ะ บ้านเป็นทรงปัญญานะคะ เป็นบ้านบริเวณด้านหน้าที่เห็นอยู่ณตอนนี้นะคะ ถนนกว้าง 8 เมตร ทุกซอยค่ะ ถนนกว้างแล้วก็สภาพแวดล้อมที่นี่เรียกได้ว่าอยู่กันแบบสะอาดสะอ้าน แล้วก็ เงียบสงบอยู่ห่างจากสี่แยกไฟแดงมาบโป่งนะคะ แค่ 100 เมตรเท่านั้นค่ะ เดินทางสะดวกใกล้แหล่งงานอุตสาหกรรมนะคะ ใกล้ตลาดค่ะ หมู่บ้านรินรดาเดอะไลท์ก็เป็นโครงการหมู่บ้านคุณภาพอีกโครงการหนึ่งนะคะ ที่มีหลาย โครงการมากๆนะคะ แล้วก็ที่นี่รินรดาเดอะไลท์นะคะ ที่แยกไฟแดงมาบโป่งค่ะ เป็นบ้านเดี่ยวทรงปัญญานะคะ ขนาด 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวจอดรถ ได้ 2 คันนะคะ อันนี้ช่างเขาจอดเอียงๆเพราะอยากได้พื้นที่นะคะ จริงๆสามารถจอดตรงๆนะคะ ได้ 2 คันนะคะ โทนสีที่เรารีโนเวทนะคะ จะเป็นโทนสีขาวมินิมอลนะคะ หลังคาเป็นซีแพคสีน้ำตาลค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะลงสีขาวนะคะ ที่พื้นตัวบ้าน โครงสร้างของบ้านดีมากๆเลยนะคะ ไม่มีแตกร้าวนะคะ เพื่อนบ้านก็ดีนะคะ อยู่กันแบบ สะอาดเรียบร้อยร่มรื่นนะคะ ตอนนี้เรายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของตัวบ้านนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาบ้านที่มีพื้นที่จัดสวนนะคะ หลังนี้เราเว้นพื้นที่จัดสวนไม่ได้ปูกระเบื้องเต็มพื้นที่รอบบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีพื้นที่ปลูกผักสวนครัวปลูกต้นไม้นะคะ รอบบ้านได้เลย ด้านข้างก็เหลือซ้ายป่าเลยนะคะ ด้านหลังก็เหลือพื้นที่ว่างกว้างนะคะ สามารถทำพื้นผักสวนครัวได้ค่ะ ตอนนี้เรายังไม่ได้รีโนเวทนะคะ เคลียร์ลิ่ง ขยะออกบางส่วนแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นส่วนของโรงจอดรถนะคะ ส่วนบริเวณตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ด้านข้างเอาไว้จัดสวนได้ค่ะ ต้น มะม่วงต้นนี้เดี๋ยวเราจะคงไว้ให้นะคะ แล้วก็มะยมนะคะ แต่ต้นกล้วยเดี๋ยวจะตัดออกให้ลูกค้ามาปลูกเองทีหลังนะคะ แล้วก็ด้านข้างค่ะ พื้นที่เหลือเยอะ ต่อเติมได้อีกเยอะเลยนะคะ แล้วก็กำแพงค่ะ สูงเป็นสัดส่วนนะคะ บ้านเป็นบานกระจกทั้งหลังค่ะ มีมุ้งลวดเหล็กดัดให้นะคะ โรงจอดรถเป็นเมทัลชีทแบบนี้ค่ะ หลังนี้ลูกค้ารายได้อยู่ที่ 16,000 บาทก็สามารถยื่นกู้ได้แล้วนะคะ ผ่อนประมาณ 7,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ดำเนินการยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการนะคะ วิเคราะห์เอกสารให้ฟรี ลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาบ้านแล้ว ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ ติดต่อเราเข้ามาได้ เบื้องต้นนะคะของการยื่นกู้ซื้อบ้านก็ถ้าเป็นพนักงานประจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสลิปคาร์บอนหรือสลิปกระดาษ หรือจะเป็นสลิปอิเล็กทรอนิกส์นะคะ สามารถยื่นกู้ได้หมดค่ะ พนักงานรายวันกู้ได้ รายเดือนกู้ได้ สัญญาจ้างก็กู้ได้นะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ รายได้นะคะ เอาฐานเงินเดือนบวก OT บวกสวัสดิการต่างๆนะคะ แล้วก็นำมาหักกับรายจ่ายขั้นต่ำต่อเดือนนะคะ เช่นผ่อนรถผ่อนบัตรนะคะ เอารายได้คงเหลือมาคำนวณวงเงินในการยื่นกู้ให้ฟรีค่ะ ไม่มีค่าใช้จ่าย คนเดียวกู้ไม่ถึงราคาบ้านก็สามารถกู้ร่วมได้ถึง2ท่านด้วยกัน ใช้เอกสารเหมือนกันทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้เป็นด้านในบ้าน อันนี้เป็นบ้านที่เรายังไม่ได้ลงสีเลยนะคะ แต่ว่าบ้านหลังนี้ ผ่านการอยู่อาศัยน่าจะน้อยมากๆค่ะ เนื่องจากว่า จะให้ดู พวกสวิตช์ไฟเนี่ยค่ะ นี่คือยังหุ้มพลาสติกอยู่ยังไม่ได้เอาพลาสติกออกเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะคะ เป็นของเจ้าของบ้านเดิม คือเจ้าของบ้านเดิมน่าจะอยู่บ้านน้อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงสีใหม่ให้อีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ส่วนของห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำใหญ่ ใหญ่มากๆ นี่ให้ดูอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเรารีโนเวทให้ สภาพห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำแบบใหม่เลย 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ก็จะมีห้องน้ำในตัว มี ช่องหน้าต่าง มีแอร์ด้วยนะคะ น่าจะยังคงใช้ได้ ถ้าเรา test แล้วใช้ได้ เราก็จะเอาไว้ให้ลูกค้านะคะ อันนี้ห้องนอนที่2เนี่ยค่ะ พื้นที่ห้องโถงกว้างขวางเลยนะคะ ห้องโถงของตัวบ้าน แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ หลังนี้ฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของห้องครัวนะคะ อันนี้ก็สามารถที่จะทำครัวได้เลยนะคะ เปิดออกไปยังพื้นที่ด้านหลังนะคะ ก็เหลือกว้างเลยค่ะ ลูกค้า เนี่ยค่ะ พื้นที่ด้านหลังกำแพงสูงนะคะ 2 เมตรเลย เดินรอบตัวบ้านได้นะคะ เนี่ยค่ะ ว่างเพื่อนบ้านดีน่ารักสะอาดสะอ้าน นี่เดินออกไปก็ทะลุหน้าบ้านแต่เราจะเดินออก ไปยังหน้าบ้านผ่านตัวในบ้านกันออกไปนะคะ เรียกว่ารินรดาเดอะไลท์ทำบ้านไว้ได้อย่างสวยงามนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะที่ 0933962949 นะคะ หรือ 096019 99692 ค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจแล้วกังวลในเรื่องของขั้นตอนการยื่นกู้นะคะ ทางเราดำเนินการในการยื่นกู้ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงสมบูรณ์มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ สวัสดีค่ะ